สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ อยู่ในสวนอ้อยเช่นเคยครับ วันนี้อากาศดีดี ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่มีแดดอยู่ วันนี้ก็ มาพ่น ปุ๋ยนะครับ เร่งรากให้อ้อยไปเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งเล่น ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็เลยมาถ่ายตัวนี้ครับ อันนี้คืออ้อย สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ ใบค่อนข้างจะแห้งหน่อยครับตอนนี้หน้าตรงนี้ไม่มีเลย ไม่มี ฝน ก็ต้องใช้สปริงเกอร์มาลดบ้างครับ มาพูดถึงอ้อยสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ยังไงครับ เพราะว่า พันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ที่ หลายท่านนะครับ บอกว่าน้ำมันอร่อยและสีสวยที่สุดนะครับ หลายคนเขาชื่นชอบกันมาก็สั่งกันมาเรื่อยๆครับ ผมก็ตัด กอหนึ่งก็เหลือสองสามลำอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ได้ตัดไปหน้าไปครับ คืออันไหนเหมาะสมก็ตัดตัดออกไป เออนี่คืออ้อยสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำ ที่ชื่อว่า เป็นอ้อยที่น้ำอร่อยนะครับ บางท่านก็ บางคนก็ไปทดลองคั้นทั้งเปลือก น้ำก็ไม่เปลี่ยนสีครับ น้ำก็สีออกเหลือง เหลืองๆนะครับ น้ำสีสวย น้ำสีคล้ายๆคล้ายๆน้ำส้มนะครับ นี่ ผมก็แกะออกหน่อยนึงนะครับ ใครสนใจท่อนพันธุ์ก็ยังมีนะครับ มีอยู่ประมาณร้อยกอได้ ร้อยกอกอละสองสามลำนะครับ ไม่เยอะ อย่าไปปลูกหน้านี้ก็ปลูกได้เลยครับ ถ้ามีน้ำนะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือตรงนี้ครับ เหนือตาจะมีร่องครับนี่ครับ เหนือเหนือตาอ้อยก็มีร่องอย่างนี้ครับ ตาเล็กๆนะครับ ลำก็สีออกม่วงๆครับ อ่อนๆนะ เพื่อแก่แล้วก็ลำก็จะเป็นออกสีเหลือง เปลี่ยนไปตามอายุไขของมัน เป็นอ้อยที่ปลูกง่ายครับ ขึ้นดีปลูกง่ายมาก ชำแล้วรากแตกออกเยอะๆเนี่ย ใครสนใจท่อนพันธุ์ก็ทักถามมาได้นะครับ ผม พันธุ์ก็ยัง พอมีอยู่ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็ ตัดตัดไปตาม ถ้าไม่มีใคร ถ้าขายไม่ได้ผมก็จะปล่อยนะครับ ปล่อยไว้เอาไว้คั้นน้ำใน ในเดือนเมษายนนี่ครับ มันมีอยู่ พอได้คั้นรวมๆกันหลายพัน เพราะว่าก็มี อันนี้ครับอ้อย สุพรรณบุรีหนึ่งครับ ก็ยังพอมีผมก็จะคั้นไปนะครับ จะซื้อเครื่องคั้นมาคั้นไงครับ สุพรรณบุรีหนึ่ง เขียวไต้หวันแล้วก็นี่ครับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นี้ ก็จะเอาไปคั้นด้วย เป็นอ้อยคั้นน้ำทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่อ้อยเคี้ยวนะครับ อ้อยชนิดนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำโดยตรง ใครต้องการพันธุ์ก็ทักถามมาได้นะครับผม ก็พอมีให้จำหน่าย ปลูกก็ไม่ยากครับ อ้อยเป็นอ้อยที่ปลูกง่ายมาก เป็นอ้อยที่ เป็นอ้อยที่ปลูกง่ายง่าย ไม่ เอ่อ ผมตอนผมไม่เอาท่อนพันธุ์มาเนี่ยเขาปล่อยจนแห้งเลยนะ ปล่อยแห้งเป็นอาทิตย์อ่ะ ผมก็มาแช่น้ำ มาสับดูมันก็เกิดนะครับ ตอนแรกก็นึกว่ามันไม่เกิดเห็นมันแห้งๆ ถือท่อนพันธุ์มาเขาเก็บไว้แห้งเลย สนใจก็ทักก็ถามมานะครับ ผม สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ ซึ่งไอตัวนี้ก็ปนปนมาครับ นี่ก็มีใครจะเอา อาร์ เค ศูนย์ สาม ครับ นี่ อาร์ เค ศูนย์ สาม ก็มี นะครับ อ้อย อาร์ เค ศูนย์ สาม เป็นอ้อยที่น้ำอร่อย น้ำอร่อย น้ำ หอมเหมือนน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับผม ปลูกก็ขึ้นง่ายขึ้นดีเหมือนกัน เป็นอ้อยคั้นน้ำโดยตรงครับ พวกนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำโดยตรงนะครับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ อาร์ เค ศูนย์ สาม นะครับ แล้วก็นี่สุพรรณบุรีหนึ่งก็มีครับนี่ หรือจะเป็น ขาวนางนวลก็มีนะครับ อ้อยขาวนางนวลอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ตอนไหนวะ มีหลายกอครับแต่มันก็หลงหลงลืมลืม <laughs> ก็อยู่แถวนี้แหละครับผม อ๋ออยู่ทางนี้ นี่ขาวนางนวล นี่ครับผมไม่ได้แกะใบหมดครับเพราะว่าเอาเอาไว้ ห่อตามันไว้ก็ดึงดึงใบมันออกบ้างแค่นั้นเอง ให้ตามัน ให้ตามันไม่ไม่ช้ำไม่แห้งอะครับผม สนใจท่อนพันธุ์นะครับผมมีแล้วครับมีจำหน่ายครับ สุพรรณบุรีหนึ่งสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ ขาวนางนวลหรือจะเป็น อาร์ เค ศูนย์ สาม ครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำดีๆทั้งนั้นนะครับสายพันธุ์ดีๆสายพันธุ์แท้แน่นอน นะครับไม่ต้องกลัวไม่ไม่แหกตาผมส่งจริง ผมส่ง ผมส่ง เอ่อไม่เพี้ยนพันธุ์นะครับเดี๋ยวเขียนชื่อป้ายไว้ถ้าสั่งหลายๆพันธุ์ก็จะเขียนชื่อไว้นะครับ ใครต้องการพันธุ์อะไรอะไรก็แจ้งมา อย่าเอาไปขยายเอามาจำนวนไม่เยอะก็เอาไปขยายเองก็ได้ครับ ไม่ต้องซื้อเยอะก็ซื้ออย่างละยี่สิบสามสิบท่อนก็เอาไปขยายได้นะครับ เดี๋ยวรอทำพื้นปรับพื้นที่เรา ก็จะได้ปลูกใน ในครั้งถัดถัดไปนะครับ หรือจะเอาเขียวไต้หวันก็มีครับไปดูเขียวไต้หวันกัน เขียวไต้หวันช่วงนี้ก็ขายดิบขายดีครับตัดแค่เกือบหมดละ เขียวไต้หวัน ขายไปจนเกือบจะหมดแล้วครับ ที่ปลูกปลูกไว้นะครับ ก็เหลือลำสูงๆยาวๆทั้งนั้นครับนี่ครับ เขียวไต้หวัน นี่ เดี๋ยวไต้หวันครับนี่ ตัดไปบ้างแล้วเลอกอเริ่มบางๆแล้วนะครับ กอบางหมดแล้วเพราะว่าตัดไปเรื่อยๆ ลูกค้าสั่งก็มาคัดตัดคัดพันคัดท่อนไป ส่งไป ก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วครับเหลือก็ไม่ไม่มากแล้วเขียวไต้หวัน ว่าจะขยายไปไปดูที่ทางนู้นก็ดินไม่ดีเลย ก็คือต้องไปปรับปรุงดินใหม่ ก่อนที่จะลง ในครั้งถัดไปนะครับ หรือท่านที่ต้องการอ้อยชนิดนี้ครับอ้อยคั้นน้ำที่ได้ชื่อว่าลำตรงนะครับ รากฐานแน่นหนานะครับคือเขียวลาวอ้อยเขียวลาวครับนี่ อ้อยเขียวลาว มีเยอะครับอันนี้มันมาปลูกแซมเข้าไว้ในในดงเขียวไต้หวันก็เลย เออมันหลงมานะครับสอง สองต้นสองกอ เราไม่ได้ย้ายออกไปก็ยังแต่จำได้ครับว่ามัน ลำมันไม่เหมือนกันอ่ะเราก็ เราก็ ต้องสงสารมันอาจจะย้ายออกไปทีหลังมันก็ไม่ไม่ ไม่คือ หรือจะเป็นนี่ครับอ้อย สิงคโปร์สายน้ำผึ้งครับสิงคโปร์สายน้ำผึ้ง เอ่อเป็นอ้อยของ ทางภาคพื้นแดนอีสานนะครับ อ้อยคั้นน้ำทางภาคพื้นนู้นที่เขานิยมกัน แต่ว่า ข้อไม่ข้อเสียมันก็คือว่ามันหวานช้าครับหวานช้า แต่ข้อดีคือปลูกดูแลง่ายทนแล้งนะครับโอ้ยชนิดนี้ทนแล้งดี เอ่อไม่แตกกอก็อยู่แต่กอดีครับแต่กอใช้ได้เลยปลูกง่ายนะครับปลูกเป็นข้อตาก็ได้ อ้อยชนิดนี้ปลูกเป็นข้อตาได้ครับ สายน้ำผึ้งเออสิงคโปร์สายน้ำผึ้งครับ นี่ครับลำมันจะออกคล้ายๆสุพรรณไปบ้างแต่ว่าไม่ใช่ครับไม่ไม่เหมือนเพราะว่าความหวานมันจะตกอยู่ที่ สิบเดือนบวกอะครับที่ว่าใครจะ คั้นน้ำก็ต้องรอหน่อยนะครับปลูกปลูกสักสองสามสายพันธุ์ไอ้สายพันธุ์นี้ไว้ไว้คั้นทีหลังเพื่อนก็ได้เพราะว่ามันหวานช้า หวานช้าออกดอกช้าอะไรก็ช้านะครับแต่รสชาติน้ำอร่อยครับ ถูกใจคนทางภาคพื้นอีสานครับ สายน้ำผึ้ง เอ่อสิงคโปร์สายน้ำผึ้งครับ ส่วน สิงคโปร์เออ สายน้ำผึ้งอีกชนิดหนึ่งครับคือสายน้ำผึ้งแดนใต้ครับ ด้านนี้ครับสายน้ำผึ้งแดนใต้ มัดมัดกอไว้ครับนี่ครับมีพันธุ์อยู่นะครับ ใครสนใจพวกนี้เอาเป็นอ้อยที่ทนแล้งทั้งนั้นครับอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้นี่ก็ทนแล้งแต่กอเยอะนะครับ คั้นน้ำสีน้ำสวยอร่อยหวานหอมชื่นใจ ไม่ออกดอกเออข้อดีของเขานะครับ ว่าจะพูดถึง สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์อย่างเดียวก็เรื่อยเปื่อยไปนะครับมันก็ พูดไปหลายๆพันก็ดีนะครับก็ได้รู้ได้เห็นว่ามีอยู่ที่สวนเรา นะครับใครสนใจก็ ถามมาจะเป็นเขียวลาว จะเป็นเขียวไต้หวัน จะเป็นสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ สายน้ำผึ้งแดนใต้ อา เค ศูนย์สาม ขาวนางนวล หรือจะเป็นนี่ก็อีกพันหนึ่งครับ เออเหลือง มาเลเป็นอ้อยที่ลำใหญ่ครับ ลำสูงเลยดูดูถ่ายดูนะครับลำมันยาวมันสูงมากเลย นี่คือเหลืองมาเล พันธุ์ก็ยังมีนะครับผมปลูกดูแล ได้ดีนี่ครับปลูกผมปลูกปลูกมาใหม่เพิ่มตรงนี้ นี่ครับเหลือง มันจะแตกกอแบบนี้ครับหน่อใหญ่ๆขึ้นมาเลยไม่มีหน่อเล็กเลยนะครับ หน่อทุกลูกหน่อที่เกิดมานี่เป็นลำทั้งนั้นครับ เหลือง มาเล ลองดูกัน ทำคลิปไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็ทำคลิปขายของนี่แหละนะ เออขายของไปมัน มันมีอาชีพเนี่ยเนาะ ก็มาดูลำของเหลืองมาเลยครับที่ว่าผมชอบมันเนี่ยให้ชื่นชอบก็ดูกันอีกรอบสองรอบแล้ว ก็ไม่ได้เอาอะไรมาเทียบเนาะ เอานี่เทียบก็ได้นะ ไม่มีอะไร นี่ครับผม อันนี้คือ ท่อสี่หุนนะครับ ท่อสี่หุน ก็มาวัดดูครับนี่ครับกับลำอ้อย เส้นผ่าศูนย์กลางมันก็คงนิ้วกว่าแล้วครับนี่ครับ นิ้วกว่า เหลืองมาเลลำยาวลำสูงมากครับนี่อ้อยเพียงอ้อยหกเดือนกว่านะครับนี่อ้อยหกเดือน ยังสูงยาวอย่างนี้เลย มันข้อยาวมากครับอ้อยชนิดนี้มันมันยาวเพราะว่าข้อมันยาว ข้อมันยาวนะครับข้อยาวยาว น้ำเยอะคานไม่แข็ง ก็ไม่ถึงกับนิ่มครับแต่ไม่แข็งแต่ก็ เคี้ยวได้กินได้เป็นอ้อยเคี้ยวก็ได้แต่ว่าคั้นน้ำเหมาะสำหรับคั้นน้ำมากกว่าครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งสุพรรณบุรีหนึ่งครับ สุพรรณบุรีหนึ่งเป็นน้ำเป็นอ้อยที่น้ำหอมอร่อย ก็พูดถึงไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับนี่ก็คือ เหลืองเกษตรศาสตร์ หกสิบกลัวจะลืมกันก็มาถ่ายดูบ่อยๆครับ ผมจะพาไปดูอะไรครับเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบที่ผมปลูกไว้ตาเดียวครับมาดูผมไม่ได้นับ นับหน่อมาเลยนะครับคือว่ายังไม่ได้ตัดบอกตรงนี้ดินมันดีนะ ดินเขาดี มาดูการแตกกอของเขาถ้าเราถ้าเราทำระบบน้ำหยดเนี่ยผมเชื่อว่าอ้อยชนิดนี้โอ้โหมโหฬารมากเลยครับเห็นไหมครับ กอนี้ของอ้อย เหลืองเกษตรศาสตร์ครับ ลำเยอะใหญ่ใหญ่นะครับนี่ดินเขาดีตรงนี้ ผมว่ากอนี้แหละใหญ่สุดนับหน่อแล้วผมนับได้ประมาณสี่สิบกว่าหน่อครับ หน่อไม่เล็กนะครับหน่อเล็กๆก็ยัง ก็มีแต่ค่อยเอาออก นี่นับไม่ถ้วนเลยมันเยอะ นี่ปลูกข้อตาเดียวนะครับตาเดียวแหละแต่ทีนี้ตรงนี้ดินมันดีครับดินมัน มีน้ำอุดมสมบูรณ์มันก็แตกเยอะพูดถึงว่าถ้าเราทำให้ดินดีแล้ว ถ้าเราปลูกอ่ะไม่ต้องปลูก ชิดนะครับปลูกห่างๆเพราะว่ามันจะได้กอแบบนี้ครับกอใหญ่มาก กอนี่ถ้าอนาคตถ้าผมว่าไม่ต่ำกว่าหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบโลแน่ๆครับ เมื่อเวลาตัด พอลำก็ใหญ่ครับลำหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่านี่ครับลำลำหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า สามกิโลแล้วครับ เราคิดดูว่ามันมี เราไว้เอาไม่มากๆนะครับผมไม่ได้พูดถึงขนาดระดับว่าสี่สิบห้าสิบ ห้าสิบลำนะครับเอาแค่สามสิบลำพอ สามสิบลำคูณด้วยสามก็หกสิบแล้วครับสามสามเก้าแล้วสามสามเก้าเก้าสิบโล โอ้บิ๊กบิ๊กเลยครับแต่ต้องใช้ระบบน้ำหยดนะครับแบบนี้ครับ ลองกล่าวกอหนึ่งเกือบร้อยโลนะครับเหลืองเกษตรศาสตร์ ทำได้ครับนี่ดู ดูกอของเขาครับแน่นปึ๊กเลย เหลืองเกษตรศาสตร์ผมมาดูบ่อยกอเนี่ยเออ เราก็ปลูกแค่ข้อตาเดียวแต่ว่ามัน มันมโหฬารมากมันใหญ่มาก กอแน่น นับแทบไม่ได้ครับมันอัดกันเกินเนี่ยมัน แต่เขานับคร่าวๆอยู่ผมนับได้สี่สิบหน่อครับสี่สิบสองหน่อ เอ่อไอ้ที่ไม่รวมไอ้ที่เล็กๆนะครับ นี่ครับลำใหญ่ๆลำบิ๊กๆทั้งนั้นนะครับนี่ครับ มโหฬารนี่ ลำใหญ่ครับไม่ต่ำกว่าสามโลแล้วครับลำหนึ่ง แต่มันบุกอย่างเงี้ยมันสูงแน่นอนเลย ลำหนึ่งครับปลูกได้สามโลนะ กอหนึ่งเอาสักสามสิบลำพอสามสามเก้าเก้าสิบโล ปลูกสัก เอ่อ ปลูกสักร้อยกอ ร้อยกอได้เท่าไหร่เอาร้อยไปคูณเก้าสิบ โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะ ก็คล้ายๆว่าคล้ายๆเกือบสิบสิบกอตันนึงครับ นี่ว่าผมจะปลูกแบบเนี้ยให้ให้มันเยอะแบบนี้ครับพันธุ์เนี้ยผม ผมว่าได้นะครับทำได้เดี๋ยวต้องทำบำรุงดินให้เหมือนตรงนี้ ถ้าดินทั้งไร่มันเป็นแบบนี้หมดก็ จะได้กอแบบนี้ครับ นี่ครับบริเวณเนี้ยดินมันดีเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำนะผมเอาปุ๋ยเอาขี้หมูขี้ไก่มาลงบ่อยๆแล้วมันมันหกอะครับ มันหกมันหล่นแล้วก็มันก็ได้เป็นปุ๋ยให้ต้นอ้อยไป ดูอย่างกอนี้ครับอยู่ใกล้ๆเห็นไหมครับ อันนี้คือสุพรรณบุรีหนึ่ง แตกหน่อใหญ่ๆนะครับนี่เห็นไหมครับดินบริเวณนี้มันดี จะปรับดินข้างนอกนู้นให้เป็นแบบนี้ให้หมดเลยมันดินมันจะได้ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ขั้นใดก็ อยากได้พันธุ์ก็ถามมานะครับผม ที่มาถ่ายให้ดูเพราะว่าเราถามจำหน่ายพันธุ์นะครับถ้าไม่ถ่ายก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไม่ได้คุยกันเลยก็ไม่เห็น แต่ช่วงช่วงนี้เห็นไหมดินบริเวณนี้มันไม่ดีใบอ้อยแห้งหมดเลย ปุ๋ยปุ๋ยในดินไม่มี ก็ปีหน้าก็คงจะ บำรุงใหม่ครับอัด ขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ให้เต็มที่เลย มันจะได้ลำใหญ่ๆกอใหญ่ๆดกๆคือว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าซื้อสั่งเพิ่งสั่งซื้อมานี่ครับ ขี้หมูขี้ไก่แบบนี้ผมซื้อมาครั้งหนึ่งก็ ยี่สิบสามสิบกระสอบแล้วก็ใส่หมดเลยครับใส่ทีๆเลยหว่านให้รอบหมดเลย หรือว่าขุดดินนะครับขุดดินกบกบไว้ ให้ปุ๋ยมันอยู่ในในในดิน เอ่อเมื่อเมื่อฝนฤดูฝนหน้ามา มันก็ได้ทำงานนะครับปุ๋ยปีเนี้ยหว่านไปปีเนี้ยมันคงไม่ได้ทำงานเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่า มันเลยฤดูฝนมาแล้ว ที่มันได้บ้างอะครับแต่ว่าถ้าเราขุดกบขี้หมูขี้ไก่พวกขี้วัวพวกเนี้ย ไว้ในในพื้นดินนะครับมันจะไป จุลินทรีย์อะไรต่างๆมันก็จะไปมีมากมาย ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยดีเพราะว่า บริเวณเนี้ยมันเมื่อก่อนมันมีต้นนี้ครับหนามพุงดอเยอะ แล้วรากหนามพุงดอเนี่ยมันดึงอาหารมากครับ ดินจนดินแถวเนี้ยเป็นดินเค็มไปเลย เป็นฝ้าขาวๆเป็นขี้เกลือขึ้นนะครับ พอปลูกไปแล้วอ่ะมันก็เลยชะงักชะงันไป ไม่งั้นถ้าว่าเราบำรุงใหม่อ่ะมันก็ดีครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนึงแต่ปีนี้ก็คงคิดว่าจะจะได้แค่ขายพันธุ์นะครับคือลำมันไม่ใหญ่อะครับ คือ ดินมันเค็มอ่ะจะต้องปรับปรุง ให้ดินมันเป็นกลางนะครับ ให้มันเป็นกลางให้ได้ ปรับสภาพดินมันไป นะครับ คุยกันมาก็ ยาวนานแล้ว ขายท่อนพันธุ์เหมือนเดิมนะครับผมใครมาชมก็ อย่าลืมสั่งนะครับผมนี่ครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ อ้อยเรามีนะครับผมพร้อมจำหน่ายครับสวัสดีครับ